ไทยเลฟสเตชันสถานีเพื่อสาธารณรัฐไทย ภูมิใจเสนอรายการ สามสหายไกลกังวล เสวนาประสาเสรีชนคนเกรียนเกรียนแลกเปลี่ยนความคิดติดอาวุธทางปัญญาทุกปัญหามีทางออกถามตอบกันตรงๆไม่ต้องงงกันอีกต่อไปดำเนินรายการโดยลุง sanamluang สหายยังบลัดและสหายศรัทธา สามสหายไกลกังวล
คือคุณหมายถึงว่าถ้าภูมิพลตายไปแล้วผู้คนก็จะมีความกล้ามากขึ้นในการ
ใช่ครับบอกว่าเพราะมันเป็นบารมีเขา
เอ่อ
เขาสร้างมาแบบ
แต่ที่จริง
มันน่าเกรงขามอ่ะบารมีเขาเนี่ย
อเมริกาเขาก็บอกนะทูตเขาก็บอกว่าถ้าภูมิพลตายนะ มีปัญหาแน่
ครับ
เขาบอกมานานแล้วนะแล้วเขาก็คงจะรู้จริงๆนะว่า ว่ามันสภาพเป็นยังไงทางด้านจิตวิทยานะ
ครับ
ภูมิพลตายนี่สะเทือนมาก แต่ว่า
คือคนอื่นที่อยู่เนี่ยคนเขาไม่ค่อยกลัวแหละเขากลัวภูมิพล
เหรอ
คนไทยอ่ะ
ทำไมคุณไม่กลัว
ไม่กลัวอะไรไม่กลัวจะโดดหนีไปแล้ว
ถ้าผมเป็นเปรมนะ อันนี้ต้องขออภัยนะครับเอ่อผมก็รัก พระบรมโอรสาธิราชนะครับ
ครับ
แต่ผมจะไม่เอาไว้นะ
อืม
เพราะว่า ดูแล้วเนี่ยมันเป็นภาระกับพระราชวงศ์
ครับ
ถ้าเอาเสียเป็นกษัตริย์เนี่ย ผมว่าจะอยู่ยากนะ ดีไม่ดีพรุ่งนี้มันเอาใครไปกระทืบอีกคุมไม่อยู่
ครับ
เสียไม่ใช่เป็นผลลบไม่ใช่เป็นกำลังลบไม่ใช่เป็นเครดิต เสียไม่ใช่เป็นทรัพย์สินน่ะเสียเป็นหนี้สิน
ครับ
ใช่ไหมอย่างไอ้ทอมนี่น่ารักมันเป็นทรัพย์สินให้ไปทำแล้วก็ทำ
ครับ
ขอให้มันกินข้าวขาหมูสามจานมันทำทุกอย่าง
เสียนี่ เอ็น พี แอล แล้วใช่ไหมครับ
เสียนี่มันมันมีแต่สร้างเรื่อง
ครับมีแต่ใช้
ทำท่าว่าไปขี่จักรยานดีๆไอ้ไอ้คนคิดโครงการมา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 เหยียบทิ้งเนี่ยมันก็ยังไง
ครับ
ถ้าผมเป็นเปรมนะครับ ผมคิดว่าคนอย่างเสียอันตรายเหมือนงูเห่า
อืม
เลี้ยงไม่เชื่องนะ
ครับ
แล้ว ตอนนี้คิดว่าความเร็วยำประสงค์ของเสียผมคิดว่าถ้าโหวตจริงๆนะ ไม่มีใครเอาเสีย
อ่า
ไอ้คนที่กุมอำนาจนะ
ครับ
ไอ้คนที่บ้าๆบอๆเสื้อดงเสื้อแดงบางคนก็ก็แล้วแต่ประสาทพวกนี้ไม่มีผลอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้น ถ้าผมให้คำแนะนำเปรมผมคิดฟรีนะครับถ้าชนะแล้วมาแบ่งกันแล้วกัน
ครับต้องกำจัดเสีย
ผมว่าต้องกำจัดเสีย
ครับต้องวางแผนไงฮะต้องล้มประยุทธ์ประวิตรก่อน
มันไม่มีอะไรเลยคือทหารจะสู้เพื่อเสียไม่มีหรอก
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องรีบกำจัดเสียแต่ในส่วนของประยุทธ์ประวิตรเสียผมว่าต้องรีบกำจัดเปรม คือใครกล้าใครลงมือก่อนคนนั้นได้เปรียบ
ครับ
และในส่วนฝ่ายเสื้อแดงประชาชนผมว่าเล่นมาทั้งสองฝ่าย
<laughs> คือไม่เอาไว้เลย
เออผมว่าตอนนี้ คุณไปทำอะไรเสียเขาต้องคิดว่าเปรมทำคุณทำอะไรเปรมก็คิดว่าเสียทำใช่ไหม
ครับครับ
ทำมันหมดเลยนะ
สถานการณ์กำลังสับสน
ไอ้ถั่วอย่านั่งยิ้มว่าเอาถั่ว
ก็ผมมีค่อนข้างมีความเชื่อนะว่า คนเนี่ยกลัวภูมิพล กลัวจากหลายๆเรื่องโดยเฉพาะหกตุลาเนี่ยผมว่าการฆ่าหกตุลาเนี่ยมันเป็นการออกแบบ
อืม
ออกแบบ
อ่าเพื่อ ทางจิตวิทยาเนี่ยให้คนกลัว
ครับ ครับ
ให้เกิดความเข็ดขยาดหวาดกลัวขวัญผวา
อ่าเข็ดขยาดหวาดกลัวโอ้โหมันทำแบบ ที่สุดในโลกเลย
ครับ
อืม
พวกหนึ่งทำให้รัก
อืม
ครับ
รักอย่างงมงายเลย
เออรัก
แต่พวกหนึ่งมึงไม่รักกูใช่ไหมแต่มึงต้องกลัวกู
เรา ต้องกลัว
ต้องทำลาย
อ่า
เขา
และทีนี้เมื่อเมื่อเมื่อภูมิพล ตายไปแล้วเนี่ย ความกลัวอันนั้นมันก็จะ น้อยลงไป
ครับ
คนที่อยู่เนี่ยผมว่าคนทั่วไปก็ไม่กลัวหรอก จะเป็นหัวยุ่ง
ครับ
ถั่วปากอ้าอะไรก็ตาม
แสดงว่า
เปรมเปลิมเนี่ยคนก็ไม่กลัว
ถึง แสดงว่าทุกคนเนี่ยโหดไม่เท่าพ่อ คือเสียมันอาจเสียมันอาจจะตบกระบาลคนนะแต่ว่าไปยิงคนในธรรมศาสตร์ข้างสามมันไม่ทำนะ
โหดจริงๆ
ครับ
เสียก็ไม่ขนาดนั้น
อย่างมากก็กระทืบ ไอ้ทอมพ่อมึง
ใจ
โอ้อันนี้เป็นพระอัจฉริยภาพเนี่ย
ใจ ครับ
แสดงว่า พระองค์ทรงเหี้ยมโหดอำมหิตจริงๆอันนี้ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะนะครับลืมพูดถึงอันนี้คนไม่พูดแล้วจะโกรธนะ แสดงว่าทรงเหี้ยมโหดจริงๆ
เขาวางแบบ ดีไซน์การฆ่าในทางจิตวิทยาทำให้กลัว
ครับ ครับ
เออมึงไม่รักกูใช่ไหมแต่มึงต้องกลัว
อืม ครับ
ทั้งกลัวไอ้พวกหนึ่งรักเออ
ใช่ใช่ใช่รักแบบไปยืนยิ้มเห็นเขาแขวนคอ
รักอย่างไม่มีเหตุไม่มีผลรักอย่างงมงาย
เออฆ่ามันฆ่ามันเออใช่ใช่
ครับ
โอ้แสดงว่าเขาสุดยอดเนี่ยคือ
สุดยอดเขาถึงอยู่มาได้ครองราชย์ยาวนานที่สุด
เจ็ดสิบ
King of King เจ็ดสิบปี
ครับ ครับ
จนเอ่อ สุลต่านแห่งบรูไนอิจฉาเอ้ยหมั่นไส้อะ
ก็จริงๆคงไม่มีตัวแทนแล้วล่ะถ้าคุณสหายร้อยสิบสองห้าร้อยละลายพูดอย่างนี้นะ
ใช่ ครับบารมีเป็นเรื่องส่วนบุคคลครับ
ไม่มีไม่มีตัวแทนจริงๆอย่างที่พวกทูตอเมริกันพูดไว้นะครับว่าไม่มีตัวแทน
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ย แต่ผมว่ามันก็จะแค่นอยู่ต่อไปนั่นแหละ ก็เดี๋ยวมี เสียถ้าเสียขึ้นถ้าไม่โดนยิงตายซะก่อนหรือโดนสิบล้อทับตายนะ เสียขึ้นมานี่ก็จะคง มีพระราชประวัติตอนเป็นเด็กนะ ไปคิดอะไรระเบิดนิวเคลียร์
สร้างอัจฉริยภาพใหม่ใช่ไหมครับ
เออขับเครื่องบินขับเครื่องบินชนภูเขา ผมว่าเขาคงไม่เลิกนะคือถ้าไม่มีก็เอา
ครับ
อ๋อ
หนังพ่อมาใช้
ลิลิเกไม่ไม่ลาโรงไปเองหรอกครับถ้าคนไม่ ไปอะไรเคลื่อนไหว
ไล่ไปไล่อะ
ไปไล่
ครับ
ลิเกหลงโรงลิเกหลงโรง คณะเนี้ยเขาก็จะต้องเล่นต่อไป
ผมว่าอย่างนี้แล้วกันนะพระสงฆ์นิกรผู้จงรักภักดีที่รักทั้งหลาย จิ้งหรีดกำลังจะกัดกันนะเราก็หาอะไรมาปั่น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 ให้มันกัดกันให้เต็มที่ แล้วก็คอยขยี้ตัวที่เหลือ นะครับ เตรียมให้เต็มที่นะ ผมก็มองอย่างนั้นนะนะตอนนี้ พยายามทำให้เต็มที่ อะไรที่ศัตรูมันกลัวทำไปนะครับนะ รักษาตัวให้รอด แล้ว คอยลุมประชาทัณฑ์เนี่ยผมว่านะครับ
ครับ
มันใกล้ถึงเวลาแล้วนะ
ครับ
แล้วผมเชื่อว่าคนพวกนี้เนี่ย ถ้าเรามีความสามัคคีพร้อมเพรียงไม่แตกแยกไม่หลงไหล ก็คงจะ มีทางเป็นไปได้มาก
มีคนถามคุณลุงบอกคุณลุงครับ ถ้าพระบรมขึ้นมาใครจะได้เป็นพระราชินีครับ
ใครนะพระบรมพระบรมเลย
พระบรมขึ้นมาเป็นกษัตริย์เนี่ย
โอ้เขามีตั้งสิบห้าคนต้องประกวดดาวงดวง
แล้วจะเอาใครเป็นราชินีดี
คือเขาคงเอาสุธิดาแล้วก็เขาก็ไล่ออกไปติดคุกแบบศรีราชเนี่ย คือเสียเนี่ยนะ คุณอายุหกสิบสี่แล้วเนี่ย ผมว่า คุณไม่ต้องคิดถึงว่าเสียจะเอาใครเป็นพระราชินี มึงเอาชีวิตให้รอดซะก่อนนะตัวมึงนะ
เขาบอกเปรม
ผมบอกตรงๆนะ
เปรมจะเป็นราชินี
คุณก็ดูถูกเขาเกินไป คือฟ้าชายผมขอปกป้องไม่ได้มีรถยนต์แบบนั้นนะครับ
ครับ
แล้วฟ้าชายก็ไม่ใช่สเปคคุณเปรมอายุมากไปแล้วเปรมที่ถ้าเกินยี่สิบห้าเขาไม่เอานะครับ
ครับ
เออ เพราะฉะนั้นนี่คุณอย่าไปดูถูกรสนิยมนะ
อันนี้สำนักข่าวใต้เตียง รายงาน
ไอ้ภาวะตรงนี้นี่นะ มันเป็นภาวะที่ว่า แต่ละคนอย่างที่สหายร้อยสิบสองว่าไม่มี
ครับ
ไม่มีบารมีเปรมนี่มีบารมีในเชิงทหาร
ครับ
ครับ
แต่ในเชิงที่ในเชิงต่อสาธารณะนี่ก็พยายามสร้าง แต่คุณอย่าลืมว่าเปรมไม่ใช่เทพ
ครับ
เปรมไม่ใช่เจ้านะ
ครับ
ยังโดนขับไล่ใช่ไหมที่ไปบ้านสี่เสา
ครับ
แต่ตั้งแต่มีประเทศไทยยังไม่เคยมีใครไปขับไล่พระเจ้าอยู่หัวของผมที่สวนจิตไม่มี
อย่างอย่าง
มีไหมครับ ผมว่าฟ้าชายเนี่ยจะทำให้สำเร็จ <laughs> ผมเชื่อนะ
ครับ
ผมเชื่อมั่นในฝีมือของ เอ่อเจ้าฟ้ามหากรอะไรของเขาเนี่ยนะ ผมเชื่อว่าถ้าไอเสียอยู่เนี่ยนะ จะต้องมีคนเดินขบวนขับไล่มันแน่ๆเลย คุณไม่เชื่อคุณลองดูเลย
แต่ว่าถ้าสหายยังบรัดเมื่อกี้คุยคุยกันอยู่นะ บอกว่าถ้าเกิดสมมติทางการทหารเนี่ยถ้าฝ่ายเปรมจะทำยังไงดีถ้าจะโค่นฝ่ายพระบรมลงตอนนี้ถ้าอยู่ในระหว่างการศึกชิงบัลลังก์เนี่ย
มันก็ต้องดูในทางแง่กฎหมายนะครับ
ครับ
ดูทางที่ว่ามัน ตามสมควรคือตามประเพณีแล้วก็ในแง่กฎหมายว่ามีช่องไหนที่มันเป็นช่องโหว่
ครับ
เล่นได้ไหมในแง่ของ ทาง กฎหมาย
คุณคุณหมายถึงใครจะเล่นแง่กฎหมาย
ก็เปรมอ่ะ
มันยังมีกฎหมายเหรอ
ไม่ไม่ไม่เพื่อเพื่อให้ สายตา เพื่อให้สายตาเอ่อเพื่อให้ดูดีก็ต้องก็ต้องมองตรงนี้ก่อนถ้าตรงนี้มันไม่มีช่อง
โอ้เพื่อให้ดูดี
ครับ
อ่าไม่มีช่องก็ก็ลักษณะต้องใช้การทหาร อ่าเมื่อใช้การเมืองไม่ได้ก็ต้องการทหาร
ผมว่าอย่างนี้ดีไหม
คือไปวางระเบิดนู่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ก็ก็มันก็มีหลายวิธีนะอาจจะเป็น
เอ่อบ้านเมืองไม่สงบ
อาจจะเป็นเอ่อบ้านเมืองไม่สงบประกาศหรือว่า
อืม
แล้วก็พอ
ลักษณะอย่างใด
ให้
แผน
อ่า
ชะลอการแต่งตั้ง
อ่าอ่า
รัชกาลที่สิบไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะ
หรืออีกวิธีหนึ่งก็อาจจะไปอุ้มผมก็หลอก
หาเรื่อง
เลยบอกว่าต้องเป็นเสียแล้วหนาวเนี่ยเพราะอาจจะกล้าทำไหมผมถามแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่คืออย่างนี้ถ้าผมเป็นเปรมนะ
อ่า
ผมจะไปอุ้มพระบรม
ครับ
นั่นแหละก็ผม
แล้วก็อ้างว่ามีคนคิดจะทำร้ายทักษิณส่งคนมา
ผมก็ว่า โอ้โห
ส่งยังบัตรมาจะทำร้ายแล้วเราก็ไปปกป้องพระบรมจับ
ครับครับ
เขาจะเชื่อ
ครับ
แล้วในขณะที่
เลยครับ
ปกป้องอย่างนั้น ฝ่ายของ เสื้อดำยิงเข้ามาถูกศีรษะเสียยี่สิบนัด ไม่ทราบว่าตายแล้วยัง ก็ที่อย่างนี้นะ ต้องสร้างเรื่อง ต้องสร้างเรื่องว่าเข้าไปปกป้องพระบรมแต่ที่จริงเข้าไปจับ
ครับควบคุม
แล้วควบคุมขณะนั้นก็มี ผู้ร้าย
ครับ
หวังจะทำลายพระบรม ทหารก็ปกป้อง
แต่กระสุนพลาด
ยิงกัน กระสุนพลาดถูกเสียคนเดียว
ก็เป็นเหตุชุลมุนเหตุชุลมุน
สองร้อยกว่านัดถูกเสียคนเดียว
ยิงสนธิร้อยกว่านัดยังไม่โดน
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็อยู่ตรงนั้นเลย นะ จ่อยิงเอากันแล้วกันแล้วจะยังไงสมผมสมมุตินะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดจริงนะผมพูดเล่น ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ผมว่าสำหรับเสียคุณไม่ต้องทำขนาดนั้นหรอก
ครับ
เท่าที่ผมสืบมาเสียเป็นคนที่ไม่สู้คนนะ เพราะนิสัยมันรังแกคน
อืม
ถ้าบอกว่าไม่ปลอดภัยมันก็ไม่มาแล้ว
กลับเยอรมันก่อนใช่ไหมครับ
แต่ไม่แน่ตอนนี้เขาอาจจะมีอาจารย์ดีก็ได้
อาจารย์ชื่ออาจารย์หนูอ่ะ
อืม <laughs>
อาจารย์หนูสักไงลายสักเยอะ
บอกเชีย เดี๋ยวฟังก่อนนะเสียนะเตือนนะมึงอย่าไปเชื่ออาจารย์หนูนะอาจารย์หนูเองวันก่อนโดนปืนไล่ยิงวิ่งอุตลุดที่วัดปิวอย่าไปเชื่อ
ตอนนี้ได้ได้ข่าวว่าเขาสุขุมรอบคอบขึ้นเยอะแล้วนะไม่เหมือนตอนสมัยหนุ่ม
อืมไม่ห้าวเลยครับ
มัน
ๆเออไม่ห้าวแล้วนะตอนนี้
ไม่
เป็นจ่าขรึมแล้วไม่ใช่จ่าห้าวแล้วเป็นจ่าขรึม
มีเชิงอ่ะ เออน่าจะไปเรียนชั้นเชิงอ่ะเป็นมวยเชิงแล้ว ตอนนี้เริ่มจะเป็นมวยเชิงแล้ว
ผมว่ามันเป็นอาการของโรคระยะสุดท้าย <laughs> ผมว่ามันเป็นสันดานเนี่ยวันก่อนจะกระทืบหมอหยองเลยสุขุมอะไร
นี่จริงๆแล้วประกาศการตายชงชางไหมครับดูสิฮะไม่มีการเตรียมการเตรียมอะไร
ไม่ให้เกียรติเลย ทำให้เสื่อมเสียมากที่จริงผม
อ๋ออันนี้มันจำเป็น
ผมจะไปแจ้งความจับเสียจับไอ้พวกนี้ร้อยสิบสองดูถูกในหลวงอ่ะ มึงจะประกาศให้มันฉุกละหุกให้มันประเภท แปลกนะ มาให้เกียรติพ่อมึงหน่อยพ่อมึงเลี้ยงมา
ผมก็ยังงงๆเลยอยู่ๆก็ออกมาเออ
มาประกาศทำไมผมก็งง
มันไม่ทันแล้วไง
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ไม่ทันอะไรไม่ทันรถสำรอง
ไม่ถ้าประกาศแล้วว่าลุงขึ้นก็ต้องแต่งตั้งรัชกาลที่สิบเลย
ใช่
ครับ
ไม่ลืมลืมดูวันที่ไปว่ามันเป็นวันที่สิบสาม
เออ
นี่ไงครับนี่มันฉุกละหุกฉุกเฉินเนี่ย
สิบสามที่ชิดบอกว่าจะไม่ได้เสด็จ
เพิ่งมันนึกขึ้นได้
เราเพิ่งนึกได้
สวรรคต เออให้สิบสามจริงนะ
โอ้ยคนจะตายวันไหนมันห้าม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ได้ที่ไหนเล่าเออ
สิบสามจะไม่ได้เส่ด็จ
ไม่ใช
เออ
วันที่จะประกาศเป็นรอสิบมันตรงวันที่สิบสามพอดีมันประกาศได้ไง
ก็ประกาศสิบสี่ที่
วันนี้สิบสี่ก็เป็นมาวัน
มหา
วัน
สิบสี่
วิทยา
ไม่ดีอีกสิบสี่ตุลา
ตุลาวันไม่ดี
คำว่าสี่นี่แปลว่าสี่นะ
อ่า เออ
สี่นี่ตายเวลา
อ้าว
เออ
เวลาไอ้พญามัจจุราชยมทูตทั้งสี่ใช่ไหม ถ้าเสียขึ้นของราชสิบสี่แสดงว่าตายแน่
โอ้ยสีเลขดีสีดีมีแฮงไอ้สัส
ๆฮะ ไม่จะดียังไงเวลาคนไทยถือเลขสี่เนี่ย
ถ้ามียังมีแรงเสียถือว่ายังแข็งแรงไม่ไม่มีโรคภัย
คุณก็ไป นั่นคือสี่เนี่ย
กบวก็เซ็นเซอร์นะ
พระเวลาสวดก็สวดสี่ใช่ไหม
อืม
เวลายมบาลมาก็มาสี่ยมทูตทั้งสี่
ตลบาดก็สี่ว่าเกิดแก่เจ็บตายไง
เออก็ไม่ได้ไง
ทุกสมุทัยนิโรธมรรคสี่เป็นเลขดีนะสี่ทั้งนั้นเลย
ยังไม่ได้เกิดเลย ไม่ดี คนจีนน่ะดีแต่คนไทยถือว่าไม่ดีคนไทยถือเลขขี้
ไม่ใช่ในประวัติศาสตร์เนี่ยสิบสี่ตุลาถือว่าเป็นวันมหาวิปโยคไงใครใครเป็นคนตั้งให้
เออใช่ใช่
เออสิบสี่สิบห้าตุลานะ
เออพ่อมันตั้ง
ก็คิงภูมิพลเรียกว่าวันมหาปิโย
เออเออแล้วมันจะมันจะเป็นวันในนี้ได้ไง
โอ้ ภูมิพลนี่เขาคาดการไกลเขารู้ว่าเขาต้องถูกประกาศตายสิบสามสิบสี่ ส่งหัตถยาจริงนะเดี๋ยวต้องบันทึก
ความจริงตายมาตั้งแต่วันที่หกตุลาแล้วล่ะ แต่เก็บเอาไว้
สิบสามก็ไม่ดี
กลัวกลัวไอ้
สิบสี่ก็วันมหาวิปโยค
กลัวไอ้เด็กรุ่นหลังมาทับถมถ้า
สิบห้า
สิบห้าก็สิบสี่สิบห้าเป็นวันมหาวิปโยคนะ
ตายหกตุลา
โอ้สิบสิบห้าสิบหก
ครับสิบหกก็
โอ้ยคนจะตายจะไปเลือกวันตายได้ไงแม่
สิบหกหวยออก
จะตายสิบเก้าตุลาไง ใจคอ สิบเก้าตุลาสองห้าห้าเก้าแม่ทำไมจะต้องเลขเก้าตลอดชีวิต
มันผิดคิวนะผมว่าดูแล้วยังไงก็ผิดคิว
อืมมันมีการ
ที่ที่จริงนะที่จริงเนี่ยในหลวงต้องตายวันที่เก้าเดือนเก้าปีห้าเก้า
เออผิดคิวดิ อ่าเขาเขาเขา
ครับ
คือควรควรควรจะตายมาประมาณ
ต้องอมมาไว้
เดือนเศษๆแล้วต้องตายวันที่เก้าเดือนเก้า
ครับ
เก้ากันยาห้าเก้า
เออเก้ากันยาปีห้าเก้า
อืม
นะ แล้วเสียก็จะได้เป็นกษัตริย์ตอนไหนวะเนี่ยเก้าธันวา ผมว่ายังไงก็ไม่ได้เป็น <laughs> คือผมรู้สึกนะ
ครับ
ผมเชื่อในเรื่องของอำนาจเรื่องของปืน
อืม
ประเทศนี้ปกครองด้วยปืนนะ
ครับ
ไอ้เรื่องกฎหมายกฎมนเทียนบานกฎเลยผมผมเฉยๆนะคือมันจะประกาศมันก็ประกาศเพราะว่า ทุกวันนี้ประชาชนมันไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วอ่ะ
ครับ
แต่บอกว่าดูดีไหมไอ้ดูดีมันก็พูดเอาทีหลังก็ได้
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น กรณีนี้ เสียยังอยู่ว่าบินกลับเองเนี่ย บินกลับเลยไม่ยาก
ไอ้คุณลุงเนี่ยเขาโต้บอกพูดเกรงใจพ่อบ้างพ่อเหนื่อยมาเยอะแล้วไอ้สัส
พ่อเหนื่อย
อ่าพ่อเหนื่อย
เขาบอก พูดเกรงใจพ่อบ้างพ่อเหนื่อยมาเยอะ
แล้วมึงคิดว่ากูไม่เหนื่อยเหรอฮะ มึงพูดเอาแต่ได้ มึงคิดว่ากูด่ามึงนี่ไม่เหนื่อยวะฮะ เออ ด่ามากี่ปีแล้ว
นั่งเตรียมข้อมูลตั้งแต่
แล้วผมอยากให้คุณอยู่ครับ
ชั่วโมงชั่วโมง
ให้มันเอิกกระเลิกยิ่งใหญ่ ผมเป็นประสงค์ที่กรนะ อาจจะทุกเรื่องเลยแต่เวลาตายฉุกละหุกเหลือเกิน มันตายเหมือนหมาข้างถนนเนี่ย
ครับ
ไอ้การประกาศ
เออตายแบบไม่มีฟอร์มเลยนะ
ครับ
ไม่มีฟอร์มครับ
ไม่มีปีมีขลุ่ย
มีแต่ฟอร์มาลิน
<laughs> โอ้ยไม่มุกเร็วงี้ <laughs> รับไม่ทัน
คือผมบอกตรงๆนะ มันไม่อลังการงานสร้างอ่ะเฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์เนี่ย
เออ
ครับ
มันต้องวิญญาณต้องซาบซึ้ง มหัศจรรย์
เออ
วันที่เก้าเดือนเก้าเวลาเก้านาฬิกา
ต้องเอารับการ
เก้านาทีเก้าสิบวินาทีเก้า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 วินาที ไอ้นี่อยู่ๆก็ตาย มึงเห็นกูเป็นยังไง
ออกมาประกาศข่าวมันมีอะไรไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะตายไปแล้วครับ
จริงๆจริงๆแล้วการสร้างภาพนี่
กูรอมาตั้งนานนะ
ตายไปแล้ว
ใช่ครับ
อยู่ๆก็ตายถามกูว่าก็ยัง
ไม่มีเพลงอะไรเตรียมตัวไว้ให้เลย
ครับ มัน
ถามกูสักคำยังว่า
เนี่ยผมแปลกใจมากอ้าวตายตายเออตาย
มันมันไม่มันไม่มีสคริปต์แห่งความตายที่มันอลังการ
มามันไม่
มันไม่สม
ไม่ได้มีการเตรียมเตรียมการจัดสร้างไม่
มันไม่สมอ่ะ
คล้ายๆว่า
สม
ไม่ให้ความสำคัญกับภูมิพลแล้ว
ครับ
คือมันเหมือนกับว่าเฮ้ยเหมือนเหมือนศพพ่อเนี่ยเป็นของเล่นน่ะ
ตายก็ตายไป
ครับ
แล้วจริงๆแล้วนะคนที่ประกาศการตายถ้าดูคือเสีย
ครับ
ผมว่าเสียไม่ใช่ไม่นับถือพ่อเสียมันเกลียดพ่อ ดิสเครดิตพ่อตอนตาย
ใช่ครับ
เหมือนเกรียงศักดิ์ชมานันตายเนี่ยภูมิพลให้ใครไปเผาศพ ให้เปรมไปเผา
แล้วให้รอด้วยนะ
ให้ให้คนที่หักหลังเกรียงศักดิ์ไปเผาเนี่ย
ครับ
เออ เสียเหมือนกันครับ ประกาศพ่อตายแบบไม่ให้ราคาพ่อเลย
อ้าวก็ให้รอตั้ง
สี่สิบกว่าปีเองรอไม่ได้ไงวะ
ตั้งแต่สองห้าหนึ่งห้า
ก็แค่สี่สิบกว่าปี ใช่ป่ะ
แหมดูพูด
สี่สิบสี่ปี
ดูกษัตริย์ภูฏานก็เข้าอายุห้าสิบก็เกษียณตัวเองแล้วให้ไอ้จิกมี่ขึ้นแทน ลูกชาย
ก็บอกว่ายังทำงานไม่เสร็จไม่ไม่อ่านไอ้ อะไรว่ามหาชนก
อยากอยากจะอยู่ต่อใช่ไหม
ว่าฉัน
ยังอยากจะว่ายน้ำในมหาสมุทรต่อไปอีก
ผมว่างานนี้นะเท่าที่ผมสังเกตผมไม่ได้ให้ร้ายเสียนะ แต่พลเอกเปรมฟังดูดีๆนะเสียไม่เคารพสถาบันกษัตริย์ อยู่ๆก็บังคับให้พ่อประกาศตาย เพื่อตัวเองจะได้ของราชย์เท่านั้นเอง
ครับ
มันจะเอาเงินไปสูงเปรมฟังไว้นะ ถ้าเสียขึ้นเนี่ยมันชิบหายหมดเลย คุณอย่าลืมนะคุณเปรมฟังดีๆสุยุทธด้วย ฟังด้วยกันทั้งคู่ คุณดูอย่างวัชโรไทยเนี่ยรับใช้มากี่ปีอุตส่าห์ปล่อยน้ำท่วมกรุงเทพสมัยยิ่งลักษณ์ มันยังเคลียร์กระเด็นเลยแล้วมันเล่นทุกคน เจียยุเนี่ยนะหาเงิน
ครับ
และเปรมเองก็ทำความดีมามาก สุยุทธก็ไม่ใช่เบานะเอาคอมมิวนิสต์มารักษาพระองค์เท่าไหร่
ครับ ใช่
ใช่ไหม
ครับ
เอาเอาหมวกแดงไปเหยียบ
เอาหมวกแดง
พุทธภาธมินที่โรงแรมรัตนโกสินทร์
ไปยพุทธภาธมินป่าไว้
ครับ
สุจินดาเจ๊งเพราะพวกนี้แหละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ คุณต้องมองว่าคุณทำเพื่อราชวงศ์อัปรีนี้มานานแสนนาน
ครับ
ทำไมให้เสียมาชุบมือเปิบ ขั้นที่หนึ่งคุณผ่านคือสภาไม่ลงมติ แต่ผมบอกคุณนะ
นี่มุกที่หนึ่งนะสภาไม่ลงมติ
คุณต้องคิดการไกลไม่ต้องไกลเอาแบบเดิมมาแล้วหาคนไปจุดธูปและสารภาพว่าเสียวางแผนจะปลงพระชนประเทศ นะ ชนะเลย ใช่ป่ะ ชนะเลยเพราะว่าคนก็เชื่อว่าเสียเป็นคนไม่ดีแล้วจะไม่มีม็อบต่อต้านคุณเชื่อผมนะ
ครับ
ไม่มีใครรักในหลวงนะเพราะในหลวงตายไปแล้ว
ครับ
ไม่มีใครตายตามในหลวงเพราะในหลวงมันตายจริงๆถ้ายังไม่ตายผมได้ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ตอนนี้ ถ้าคุณอยากให้สถาบันกษัตริย์อยู่ต่อไปได้ คุณต้องกำจัดเสีย
ครับ
หันมาทางคอสช ถ้ามึง จะไม่โดนเขาเขี่ยแล้วกลายเป็นหมาขี้เลื้อนอย่างที่มันทำกับตระกูลกิริขจรนะ
ครับ
มึงต้องรีบกำจัดเปรมสุยุทธ์
ครับนี่สองคนนี้เป็นไม้เป็นมือใช่ไหมครับ
ถ้าคนไม่อยากเป็นอย่างสุจินดาและ อิสระพงศ์
ครับ
ทุกปีในเดือนพฤษภาต้องหนีไปอยู่เมืองนอก
ครับ
ต้องหนีรับหน้าไม่ได้ คุณจะถูก
อันนั้นผลงานเจ้าทั้งนั้น
คุณจะเป็นวีรบุรุษต่อเมื่อ คุณต้องล้มเปรม คุณต้องล้มระบอบนี้ แล้วผมจะไปกาบัตรเลือกคุณประธานาธิบดี
นี่สนับสนุนครับ
เออ
รีพับลิกจงเจริญ
มี ครับ
ใช่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับอาจารย์หวานถามมาครับอขอความรู้เกี่ยวกับการต้องเอาพระศพไปยืนในโกศเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวให้ไปทำการบ้านหน่อยมั้งนะ
อ่า
คือก็คงอย่างนี้
คุณลุง sanamluang เอาตอบด้วยมุกแล้วกันนะ
พระโกศเนี่ยนะ มันแสดงยศนะครับ
ครับ
คนตายก็มียศ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ไม่ลบหลู่แต่ให้ทำลาย <laughs> มันมียศนะพระกูดันกู มันมียศนะครับตายก็ยังมียศ
ครับ
มันจะมี
ต้องไปถามนี่ให้อาจารย์หวายไปถามจักรภพเพ็ญแขสิเขามีความรู้เรื่องพวกนี้เยอะ
มีชัก แต่พวกเขาไม่รู้เราเขาลืมไปแล้ว
โอ้ยตอนนั้นยังเห็นนุ่งโจงกระเบนบรรยายสปอร์อิงแลนด์อยู่เลย
<laughs> คือ มันจะมียศ แล้วเขาจะอยู่ในท่ายืน
ฉลองของราชหกสิบปีอ่ะ
ครับ
อยู่ในท่ายืนนะครับ
ครับ
อ่าส่งท้ายคุณลุงอ่ะคุณลุงบรรยายส่งท้ายครับ
เขาจะเอาเหล็ก จะเอาเหล็กสยามทิ่มก้นนะครับ มาถึงหัวให้ดำรงอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องตรงนี้ผมไปดู Google ดีกว่า มันมีโกฎไม่รู้กี่แบบห้าหกแบบ
ครับ ตามยศตามศักดิ์ใช่ไหมครับ
เก้าแบบตามยศตามศักดิ์มันแสดงยศศักดิ์
ใช่ ครับ
ถ้าผิดนี่นะครับตัดหัวนะครับเออ
ครับโอเคครับพอดีวันนี้หมดเวลากันก่อนนะครับเดี๋ยวเออ
สองทุ่มสหายมาน้อยกับชูพงศ์ครับ
ครับ
เดี๋ยวต่อจากนี้ผมจะเปิดอ่า อะไรนะคิงรามาแปด คริมินอล
อ่าฮะ
เออเป็นสารคดีของที่ลุง sanamluang ทำไว้เมื่อยี่สิบปีที่แล้วอะ
ครับ ครับผมครับสำหรับวันนี้พวกเราสามสหายไกลกังวลอขอลามิตรสหายพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยไปก่อนนะครับ จะไปทำการซาบซึ้งสักขวดสองขวดกันก่อนครับ ครับสวัสดีครับ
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 ไทยเรฟสเตชันสถานีเพื่อการเปลี่ยนระบอบ
ฉันเคยพอเพียงนานแล้ว เธอสิไม่เคยจะพอ ฉันโดนเอาเปรียบขี่คอ ขอร้องไม่เคยจะได้ขุดริกัน ขุดริกัน จนทั้งปี